สน.แนะนำชาวไร่อ้อย การขายเข้าโควต้ารายใหญ่อาจโดนโกงค่าอ้อย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ bao chon ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นความห่วงใยจากสมาคมโรงงานน้ำตาลและสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ ที่มีความห่วงใยพี่น้องชาวไร่อ้อย ที่ขายอ้อยขาดนะครับ ขายเหมาสวน ขายยกแปลงนะครับ ขายให้โควต้ารายใหญ่ๆ นะครับ ซึ่งการซื้อขายอ้อยหลายพื้นที่ที่มีราคาสูงกว่าประกาศราคาขั้นต้นของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย มีการสร้างแรงจูงใจให้ชาวไร่อ้อยเข้าโควต้ารายใหญ่นะครับ ขายอ้อยเข้าสู่โควต้ารายใหญ่ๆ นะครับ ข้อพึงระวังและต้องรอบคอบ ต้องตรวจสอบน้ำหนักไม่ให้ขาดนะครับ ต้องรับเงินสดเท่านั้นนะครับ อย่ารอเงินเครดิตนะครับ ก็พึงระวังให้ดีนะครับ ตรวจสอบน้ำหนักให้ดีนะครับ ดูน้ำหนักนะครับ ต้องรับเงินสด อย่ารอเงินเครดิตนะครับ ต้องเคลียร์เงินตามที่ค้างคากันอยู่นะครับ กับเจ้าของโควต้าที่เราเคยส่งอ้อยให้นะครับ ที่ค้างคาเงินตามปี 62/63 ต้องดูนะครับ ที่สำคัญนะครับ พฤติกรรมในอดีตเคยโกงค่าอ้อยหรือไม่นะครับ ต้องดูตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าหากพฤติกรรมในอดีตนั้นนะครับ เคยโกงค่าอ้อยของพี่น้องชาวไร่อ้อยมาก็ ในครั้งนี้ก็น่าจะซ้ำรอยเดิมนะครับ คือโกงค่าอ้อยพี่น้องนั่นเองนะครับ จึงเป็นความห่วงใยจากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย และทางโรงงานน้ำตาลนะครับ เป็นความห่วงใยที่บอกพี่น้องนะครับ ซึ่งถ้าหากน้ำหนักขาดน้ำหนักหายนะครับ ก็ไม่คุ้มกับที่เราจะได้รับเงินที่เราจะได้รับเมื่อตัดอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลนะครับ ก็ดูกันให้ดีนะครับ รับเงินสดอย่ารับเครดิตนะครับ ดูน้ำหนักนะครับ ดูรอบรถนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็เป็นความห่วงใยจากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย สำหรับการรายงานการผลิตอ้อยและน้ำตาลปี 2563/64 วันที่ 6 และวันที่ 7 มกราคม 64 มีอ้อยเข้าหีบ 1,035,630 ตันต่อวัน อ้อยรวมทั่วทั้งประเทศ 13,988,856 ตัน ค่าความหวานเฉลี่ย 11.82 CCS อ้อยสด 44% สำหรับโรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่งทั่วทั้งประเทศได้เปิดหีบและผลิตน้ำตาลครบทุกโรงงานน้ำตาลแล้วณตอนนี้นะครับสำหรับ การผลิตน้ำตาล นะครับค่าความหวานก็ยังเป็นเขตภาคอีสานที่มีค่าความหวานเฉลี่ยสูงสุดอยู่นะครับตอนนี้นะครับสำหรับในปีนี้ปี 63/64 นะครับปีการผลิตนี้ ที่การผลิตน้ำตาล ของ ไทยนะครับซึ่งปริมาณอ้อย เข้าหีบก็น่าจะไม่เกิน 70 ล้านตันสำหรับในปีนี้นะครับก็เป็นความห่วงใยนะครับก็พึงระวังให้ดีนะครับการขายเข้าโควต้ารายใหญ่นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ